ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมงซักถามนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินและนายเอกสิทธิเวคินรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยในประเด็นข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายพูนศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าที่ประชุมได้สอบถามอย่างเข้มข้นและจากการประเมินคำถามคำตอบยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะดังนั้นต้องเรียกซ้ำมาให้ข้อมูลในอีกหลายเรื่องที่ยังสงสัยอยู่โดยเฉพาะเรื่องกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะยังไม่ได้ข้อยุติเรื่องแผนที่การเวนคืนที่ดินของการรถไฟโดยที่ประชุมอยากให้เห็นภาพเป็นแผนที่ว่าครอบคลุมพื้นที่ใดบ้าง ขณะที่กรมที่ดินก็ยังมีข้อสงสัยถึงการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 ของประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งมีการถกเถียงกันเรื่องการดำเนินการชอบด้วยกฎหมายในการแต่งตั้งหรือไม่ นายพูนศักดิ์ระบุถึงการแก้ไขปัญหาของภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ซึ่งหลายคนมีเอกสารสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินแต่การได้มาของที่ดินเป็นการได้มาซึ่งภาครัฐเป็นผู้ออกให้แต่ปัจจุบันอาจจะมีข้อพิพาทว่าการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวเป็นการออกให้โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือไม่แต่ไม่ใช่ปัญหาที่ภาคประชาชนต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
กระบวนการนี้นะฮะก็คร่าวๆนี่คือเราได้รับเอกสารน่าจะประมาณภายใน15วันนะครับที่เราขอเพิ่มเติม และหลังจากนั้นนะครับเราต้องขอมติเพื่อจะลงพื้นที่นะฮะและก็ ดำเนินการจัดประชุมเพื่อรวบรวมสรุป ประเด็นปัญหาเพื่อนำเสนอแนวทางในการแก้ไขกับทางรัฐบาลต่อไปนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะ ประมาณเดือนประมาณมกราปีหน้านะครับที่เราอาจจะได้มีการนัดประชุม กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วครับ
ด้านนายเลาฟังบัณฑิตเทิดสกุลโฆษกกรรมาธิการที่ดินบอกว่าการเพิกถอนสิทธิ์ของกรมที่ดินเป็นการเพิกถอนตามผลของคำพิพากษานะครับซึ่งไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงหรือการโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วว่าที่ดิน 5,000 ไร่เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษานั้นๆครับ โฆษกกรรมาธิการบอกว่าพื้นที่ดินเขากระโดงจะไม่ใช่แนวเส้นทางรถไฟหรือบริเวณสถานีแต่เป็นที่ดินที่การรถไฟเคยใช้ประโยชน์ครับศาลจึงมีคำพิพากษาให้เป็นที่ดินของการรถไฟนะครับแต่ตราบใดยังไม่มีการออกพระราชกฤษฎีกาเพิกถอนที่ดินก็ยังคงเป็นของการรถไฟครับแต่หน่วยงานที่มีหน้าที่ไปบังคับผลตามคำพิพากษาก็คือกรมที่ดินครับ
ทางกรมที่ดินนะครับก็ชี้แจงว่า พร้อมที่จะดำเนินการตามคำพิพากษาแต่ที่ มีมติไม่เพิกถอนเพราะว่าทางการรถไฟเนี่ยไม่สามารถจัดส่งแผนที่ของการรถไฟเข้าไปได้ซึ่งกรณีนี้ ก็ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่นะครับเพราะว่า ในการ ประชุมของคณะกรรมการ ทาง สำนักงานที่ดินจังหวัดและการรถไฟได้ลงไปรังวัดพื้นที่ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าณขณะนี้ไม่ปรากฏแผนที่ฉบับนี้ตอนนี้ก็เลยเป็นกรณีที่ยังไม่ชัดนะครับ
วันพรุ่งนี้ค่ะนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรจะเชิญผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์อธิบดีกรมที่ดินอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยรวมถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ชี้แจงข้อร้องเรียนเรื่องการอนุญาตสร้างค่ายมณฑลทหารบกที่ 26 หรือมทบ 26 เพราะมีข้อสงสัยว่าอาจจะมีการก่อสร้างผิดสถานที่เนื่องจากเดิมกองทัพบกเคยขออนุญาตเอาไว้เมื่อปี 2521 เป็นพื้นที่ติดกับเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แต่กลับพบว่าไปสร้างในอีกพื้นที่หนึ่งติดกับที่ดินของภาคเอกชนและอยู่ห่างจากพื้นที่ขออนุญาตไปประมาณ 2 กิโลเมตรแต่กลับไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ